สำหรับคลิปนี้จะพาฝึกเขียนลายไทยเพื่อที่จะเปรียบเทียบให้เห็นระหว่างลายรัตนโกสินทร์กับลายอยุธยาตอนปลายนะครับ มีความแตกต่างกันยังไง เรามาฝึกกันนะครับ โดยเราจะฝึกลายกระหนก3ตัวเหมือนเดิม ซึ่งเป็นพื้นฐานและหัวใจในการฝึกเขียนลายไทยนะครับ ก็เลยเลือกเอากระหนก3ตัวเพื่อที่จะพาพวกเราฝึก แล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นระหว่างลายรัตนโกสินทร์กับลายอยุธยาตอนปลายนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ โครงสร้างเหมือนเดิมนะ สามเหลี่ยมครับ สามเหลี่ยมมุมฉาก ไม่อ้วนเกินไปแล้วก็ไม่ผอมเกินไปเอาพอดีพอดีนะ เปรียบเทียบให้เห็นเลยนะครับ ได้สามเหลี่ยมมุมฉากใกล้เคียงกันนะครับ เราจะฝึกกระหนก3ตัวนะครับ โดยการสร้างตัวเหงาขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับจำได้ไหมเราจะฝึกลายรัตนโกสินทร์ฝั่งนี้นะ ซึ่งเป็นลายที่พาฝึกที่ผ่านมาก็พาฝึกเขียนลายรัตนโกสินทร์นะครับ ก็คือลายในยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับ ตัวเหงานะ ตัวเหงาครับนี่คือลักษณะตัวเหงานะครับ ไม่ผอมไปไม่อ้วนไปเอาแบบพอดีพอดีนะ โครงสร้างรัตนโกสินทร์ส่วนทางนี้โครงสร้างลักษณะอยุธยาตอนปลาย อยุธยาตอนปลายนี้จะมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยพัฒนาคลี่คลายมาเป็นรัตนโกสินทร์นะครับมีความแตกต่างกันนิดนึงดูความแตกต่างของโครงสร้างตัวเหงานะครับ ตัวเหงาตรงหัวตรงนี้เขาจะเป็นเขี้ยวแหลมๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ขาจะเล็กลงอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเห็นความแตกต่างขั้นที่1ไหมก็คือขั้นโครงสร้างการสร้างตัวเหงานะครับ เห็นไหมความแตกต่างครับ รัตนโกสินทร์อยุธยาเห็นไหมครับ ขาเล็ก แล้วก็หัวก็ประมาณนี้นะครับ หัวม้วนนะครับแบ่งลายครับ กระหนก3ตัว ตัวเหงาแบ่งออกเป็น3ตัว แบ่งครึ่งครับ1ตัว2ตัว และตัวที่3ครับ แล้วก็กาบครับ เรียบร้อยครับ โครงสร้าง ยุคปัจจุบันรัตนโกสินทร์มาดู ของอยุธยาตอนปลายนะครับ ลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้นะ โครงสร้างครับ ส่วนตรงนี้เขาจะแบ่งออกประมาณนี้ เห็นไหมครับนี่เล็กตัวนี้ใหญ่นะ ช่องเล็กช่องใหญ่ครับ ส่วนตรงนี้ ก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่เขาจะ เข้ามาประมาณนี้เห็นไหมครับเข้ามาลึกๆอย่างนี้นะ มาทับตรงนี้นะครับทับตัวเหงาตัวที่อยู่ด้านหน้า ขาของตัวนี้ เขาก็จะมาประมาณนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับขาตัวนี้เห็นไหม นี่โค้งประมาณนี้ เห็นไหมครับมีความแตกต่างไหม ส่วนตรงนี้เขาก็จะขา เล็กๆนะ ตัวเหงาตัวข้างบนครับขาเล็กๆตรงนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่คือความแตกต่างนะ กาบางทีเขาก็คาบเกี่ยวกับ ตัวนี้ด้วยนะ เป็นลักษณะนี้นะ นี่คืออยุธยานี่คือรัตนโกสินทร์ครับ เรามาใส่รายละเอียดกันเลย ตัวเหงาข้างบนก็จะกลายเป็นกระหนกนะครับ โค้งยาวนะตรงนี้นะ โค้งยาว หน่อครับตรงนี้ ปลายแหลมนะครับแหลมตามโครงสร้างนะครับ แหลมจากข้างบน แล้วก็เริ่มขยายกว้างออกมาอ้วน ตามโครงสร้างครับเห็นไหมครับ แหลมข้างบนนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นหน่อครับ บาก นะครับ หน่อครับ ลงมาบาก สองครั้ง เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว ใส่ไส้ เป็นตัวเหงาเล็กซ้อนเข้าไปข้างในครับ เรียบร้อย กาบ บากให้ด้วย แล้วก็ใส่ไส้ให้กาบครับ เรียบร้อย มาดูตัวนี้ทีนี้เปรียบเทียบกันทีละตัวเลยนะครับตัวบน เขาจะเป็นอย่างนี้นะ ตรงนี้เขาจะเป็นลักษณะ แบบไส้อย่างนี้ครับ ไส้อย่างนี้นะ ส่วนตรงนี้เขาก็จะเป็นลักษณะ ใบกระจังเห็นไหมครับ นี่เขาจะเป็นลักษณะนี้ครับ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นลักษณะ ทำหน้าที่เป็น กาบด้วย เป็น ตัวเหงาที่คาบทับตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมสูงขึ้นมาเลยครับ ส่วนตรงนี้เขาก็จะ เป็นลาย เอาใหม่ครับเพื่อไม่ให้งง เดี๋ยวจะงงเอาใหม่นะเอาใหม่ตรงนี้ แบ่งลายให้เห็นก่อนนะแบ่งลายให้เห็นก่อนครับ ลายลักษณะของตัวนี้เขาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ สูงขึ้นมา แล้วก็มาอย่างนี้ และตรงนี้ก็จะมีการสะบัดยอดอีกทีหนึ่ง อย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็ยาวมา และเขาก็จะมีลาย เขาเรียกว่าลายแข้งสิงคือแบ่งลายเล็กออกมาครับ เห็นไหมความแตกต่างครับ ประมาณนี้นะ คือรายละเอียดจะเยอะกว่าว่างั้นเถอะ ลายของอยุธยา ความ กระจุกกระจิก เขาจะมากกว่ารัตนโกสินทร์นะครับ อ้าวต่อไปครับกาบ เขาก็จะยาวๆหน่อย เห็นไหมครับ กนกตัวนี้ เขาก็จะแบ่งลักษณะอย่างนี้อีกนะครับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหม ตรงนี้เขาก็จะ เป็นลักษณะใบ กระจังเห็นไหมครับ เห็นไหม ตรงนี้ ก็จะยาวเฟื้อยออกมา แล้วก็แบ่งลายออกครับ ลักษณะการบาก ก็จะมีความพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับเห็นไหมการบากครับ ตรงนี้เขาก็จะสะบัดยอดนะตัวนี้ก็จะสะบัดยอดแล้วครับ เห็นความซับซ้อนของ อยุธยาตอนปลายไหมครับ จะมีความละเอียดประณีตซับซ้อนมากกว่ารัตนโกสินทร์นะ เห็นไหมครับ นี้กนกเดี่ยวเลยแต่ตัวนี้แบ่ง เห็นไหมครับแบ่งลาย ซับซ้อนกระจุกกระจิกออกมาแต่โครงสร้างก็มาจากกระหนกเดี่ยวนะครับ ไหนเขาจะเขียนเส้นแรอีกนะ แต่เรายังไม่เขียนเส้นแรเดี๋ยวจะงงนะครับ อ้าว ลักษณะของ กาบเขาจะมีความพิเศษนะ จะทำให้ดู ตรงนี้เขาก็จะบากครับ ส่วนตรงนี้ จะมีลักษณะนี้ เห็นไหมครับนี่คือความพิเศษ ที่มีความแตกต่างจากรัตนโกสินทร์นะ ตัวนี้ตัวเหงาด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไส้ลักษณะแบบนี้ครับ ตรงนี้หัวของไส้ตรงนี้เขาจะบากด้วยนะดูนะบากแบบไหน บากแบบนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับ แล้วตรงนี้ก็จะ เป็นใบ กระจังเห็นไหม เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะ อย่างนี้ เห็นไหมครับเหมือนตัวเหงาแหละ เห็นไหม มีไส้ด้วยนะ เห็นไหมครับส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นหน่อขึ้นมาหน่อยนึง เห็นไหมครับ ความซับซ้อน ของอยุธยาตอนปลายมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก แต่รัตนโกสินทร์ตัดทอนรายละเอียด นะครับมาตรงนี้ครับ ตรงนี้ เส้นต้อง บรรจบกันสวยๆต่อเนื่องครับ ตรงนี้ จะเป็นอย่างนี้นะ เป็นตัวเหงามาอย่างนี้ครับ แบ่งลายตัวเหงาออกมา บาก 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 เห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้ เขาก็จะ เป็นลายอย่างนี้ แบ่ง บากลายออกมาอย่างนี้ครับเห็นไหม ลักษณะการบากครับ แบ่งลายออกเป็นตัวตัวเป็นใบๆ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะ ลักษณะคล้ายๆกันอีกตัวหนึ่ง เห็นไหมความซับซ้อนครับ ตรงนี้ก็จะสะบัดยอดแล้ว เห็นไหมครับ มีไส้ด้วยนะ เรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้เห็นวาดเพลินเลย ว่าจะวาดเปรียบเทียบทีละตัวแต่ว่าวาดเพลินเลยครับอ้าวย้อนมาที่รัตนโกสินทร์ครับ ก็ง่ายๆแบ่งไส้ลาย เห็นไหมครับ ไม่ได้ซับซ้อนเหมือน อยุธยาตอนปลายครับตอนนี้บากลึกเข้ามาหน่อยนอ บากครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ เป็นกระหนกอีกตัวหนึ่ง นอแล้วก็สะบัดยอดครับตามโครงสร้าง ขยายออกมาตามโครงสร้าง จากแหลมเริ่มมาอ้วนข้างล่าง ตามโครงสร้างครับเห็นไหม หน่อออกไปครับ ตรงนี้ก็เป็นกาบคาบ ตรงนี้ก็ใส่ไส้ครับ นี่ก็บากให้ด้วย บากให้ด้วยครับ หลังของกระหนกที่อยู่ด้านหน้าบากให้ด้วย เห็นไหมครับรัตนโกสินทร์ไม่ได้ซับซ้อนนะ กาบ ก็จะแบ่งออก ธรรมดา แบ่งนี้ก็ได้อะ เอาใหม่แล้วกัน แบ่งยาวมาลึกมางี้ก็ได้ครับเห็นไหมอันแรกนะ ตัวนี้ก็บากให้ครับ เห็นไหม และก็มีไส้ในตรงนี้ นะ เรียบร้อยครับ รัตนโกสินทร์ตัดทอน นะครับ ตัดทอนความเป็น ธรรมชาติเหมือนใบไม้เหมือนอะไรนะครับ เป็นรัตนโกสินทร์ในส่วนของอยุธยาตอนปลายเขาจะมีความ เขาเรียกอะไรล่ะความเป็นธรรมชาติความกระจุกกระจิกประดิษฐ์ประดอยมากกว่านะ ดูลักษณะของ กาบนะ กาบเขาจะ ส่วนใหญ่เขาจะเป็นอย่างนี้ ที่คาบอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ถึงจะเป็นกาบ ตรงนี้นะครับ งงไหม เห็นไหมครับ ไม่งงนะ เอาละ ใส่รายละเอียดกัน ตัวนี้เขาจะแบ่งอีกนะ แบ่งลักษณะอย่างนี้ครับ ตัวนี้ก็คาบมาอย่างนี้ เล็กๆเส้นเห็นไหม กระจุกกระจิกรายละเอียดเยอะมาก แบบฉบับของอยุธยาครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาก็จะบากที เท่าที่สังเกตดูนะครับเขาจะบากถี่มากเลยนะ บางทีเขาก็จะม้วนหัวอย่างนี้ เห็นไหมครับ รายละเอียดเขาเยอะมาก เพิ่มเติมให้อีกตัวหนึ่ง นี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้พื้นที่โล่งๆ ตรงนี้สังเกตดูนะเดี๋ยวทำให้ดู เขาจะมี อย่างนี้ด้วยครับ นี่เห็นไหมครับรายละเอียดเยอะมาก บางทีเขาก็จะมีจุดๆอย่างนี้ด้วย ครับ แล้วก็มีเส้นแรอีกนะ เส้นแรอีก ลักษณะเส้นแรเป็นยังไงก็อย่างยกตัวอย่างสักจุดหนึ่งตรงนี้แล้วกันนะ เส้นแรนะครับ นี่ประมาณนี้นะ ยกตัวอย่างสักจุดหนึ่ง เห็นไหมครับเปรียบเทียบให้เห็น อยุธยาตอนปลายรัตนโกสินทร์นะครับอยุธยาพัฒนามาที่รัตนโกสินทร์รัตนโกสินทร์ก็จะตัดทอนรายละเอียดกระจุกกระจิก ออกนะครับ ยุคปัจจุบันเรานะครับส่วนใหญ่นะก็จะประมาณนี้โดยภาพรวมของยุคปัจจุบันของเราลายไทยนะครับ อยุธยาตอนปลายซึ่งพัฒนามาจากอยุธยาตอนต้นนะครับรายละเอียดเขาก็จะ มีลักษณะความเป็นพันธุ์พฤกษาก็คือมีความเป็นธรรมชาติ มีลักษณะเหมือนใบไม้เหมือนดอกไม้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีสิงสาราสัตว์เยอะมากนะครับนก อย่างเงี้ยผีเสื้อกระรอกนะครับที่ประดับตกแต่งอยู่ในลวดลายลายไทยนะครับ ที่เป็นที่รู้จัก ในลวดลายอยุธยาตอนปลายนะครับก็คือ ตู้พระธรรมปิฎกลายรดน้ำนะครับลงรักปิดทองลายรดน้ำลงรักปิดทอง ของช่าง วัดเชิงหวายนะครับ ไปดูข้อมูลนะครับเสิร์ชหาดูใน Google ได้นะครับครูช่างวัดเชิงหวายเราก็จะพบลายรดน้ำปิดทองนะครับ เขียนที่ตู้พระธรรมปิฎกนะครับสวยงามมากนั่นคือ สุดยอด ของความเป็นลายไทยความสวยงามความประณีตความเป็นธรรมชาติ นะครับนั่นคือจุดสูงสุดของลายไทยก็คือความคลาสสิกสวยงามที่สุดเลยนะครับ วันนี้เราได้เรียนรู้เปรียบเทียบระหว่างอยุธยากับรัตนโกสินทร์นะครับ ลองฝึกกันนะ